ผมต้องการพรรคที่ชัดเจนใครที่มาดึงดึงตัวกูไม่ต้องดึงหรอกกูไม่ไป ชัดเจนไหมครับผมไม่จำเป็นต้องเล่นการเมืองก็ได้ผมเป็นกองหนุนก็ได้แต่ถ้าผมเข้าไปเล่นการเมืองแล้วผมต้องกลายไปเป็นขี้ข้าใครวันนี้มีพรรคนู้นวันนี้มาชวนคุยก็ระบบเดิมๆอ่ะพรรคมีเจ้าของ ผมไม่อยู่ด้วยหรอกผมพร้อมจะเลิกเล่นการเมืองอยู่แล้วแต่ผมต้องการพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนเกิดขึ้นพรรคพิทบูลจะเกิดขึ้นพวกคุณตั้งให้ผมสิครับแล้วผมจะไปบริหารให้แล้วผมก็จะยกพรรคนี้คืนสู่ประชาชน คุณตั้งมาดิครับแล้วผมก็จะมอบคืนให้เป็นสมบัติของประชาชนแล้วก็จะมีธรรมนูญพรรคคือห้ามใครเป็นเจ้าของไม่ว่าจะทำอะไรแต่จะต้องฟังเสียงลูกพรรคลูกพรรคจะมีสิทธิ์เหนือกว่ากรรมการบริหารพรรคลูกพรรคจะต้องเป็นคนกำหนดตัวกรรมการบริหารพรรคไม่ใช่ล็อกกันมาตั้งแต่ตอนต้นแล้วก็มาแสดงปาหีแล้วก็มาโหวตหลอกๆไม่เอาครับผมเจอหมดแล้วผมผ่านหมดแล้วครับดังนั้นถ้าคุณอยากจะตั้งพรรคที่เป็นของประชาชนคุณตั้งมาสิครับผมจะบริหารให้แล้วผมจะวางกฎเหล็กให้เลยครับและพรรคนี้จะเป็นพรรคของประชาชนครับ แม้ทั้งตัวผมจะทำผิดก็ต้องถูกปลด โดยไม่มีเงื่อนไขถ้าผมทำผิดธรรมนูญของพรรค ไม่มีข้อยกเว้น ไม่ว่าใครทั้งสิ้นนี่แหละคือพรรคการเมืองประชาชนไม่มีการยกข้ออ้างมติพรรคเพื่อจะหักล้าง คำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนคุณไปตั้งมาเลยครับถ้าคุณอยากเห็นนะครับแต่ถ้าคุณให้ผมตั้งผมไม่มีทางตั้ง ผมไม่เอาแล้วผมไม่ต้องการทำตัวเป็นควายลากเกวียนถ้าพวกเราร่วมมือร่วมใจกันมันเกิดขึ้นมาแล้วมาช่วยกันบริหารดีครับวันนี้นะประเทศเรานะมันเละเทะไปหมดแล้วไม่มีระบบไม่มีระเบียบตามใจตัวเองกันหมดทุกคนชอบอ้างแต่ความจำเป็นตัวเองโดยไม่สนใจความเป็นไปของสังคมลงผู้ว่ากทมในนามก้าวไกลถ้าเขามาเชิญผมลงผมลงจริงนะถ้าว่ามาร์คลงเป็นตัวแทนให้หน่อยผมเอาลงเลยคุณหนุนผมนะสัญญาเลย ถ้าคุณหนุนผมลงแน่นอนแต่กติกาตามนี้นะครับถ้าผมเป็น ผมไม่สนใจเสียงนะ ผมสนใจเดียวว่าผมจะแก้ปัญหาดังนั้นประชาชนจะโอดโอยกูไม่สนนะครับกูทลายหมดนะครับริมคลองบ้านเรือนริมคลองกูไล่ออกต้องออกเดี๋ยวกูหาที่อยู่ให้ใหม่แต่ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลุกล้ำที่สาธารณะหลังคากันสาดกันกูเอาออกหมดนะฟุตบงฟุตบาทใครจอดรถกูเอารถถังเหยียบเลยเห็นไหมครับ ผมเอาแบบนี้นะเพราะผมคือผู้ว่านี่ดังนั้นกรุงเทพจะต้องมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยจะต้องเป็นกรุงเทพของทุกคนไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งไม่ใช่เป็นเมืองของเศรษฐีที่เศรษฐีทำอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าคนจนจะอ้างว่ากูจนแล้วกูจะทำอะไรที่มันผิดระเบียบผมไม่สนใจจะจนจะรวยมึงอยากค้าขายกูจัดที่ให้ไปขายตรงนั้นแต่ไม่ใช่ไปขายกันตามอำเภอใจอยากจะวางอยากจะตั้งแผงตรงไหนก็เอากันมั่วหมดเทขยะวุ่นมันฟุตบาทสกปรกไม่ได้แต่ผมไม่รู้ว่าฝาท่อต้องเสมอถนนถ้าไม่เสมอทุบไอสัตว์เขาปูกระเบื้องเป็นล้านๆแผ่นเขายังปูเรียบเสมอได้ฝาท่ออันเดียวทำให้เสมอถนนไม่ได้ ทำไมอ่ะสนามบิน สร้างมาไม่รู้กี่ปีไม่เห็นพังเลยเครื่องบินบินลงทุกวันไม่เห็นพังทำไมถนนแม่งพังอยู่ได้ มึงสร้างมาหาส้นตีนอะไรทำไมต่างประเทศแม่งสร้างสนามบินกลางทะเลอ่ะยังไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ เอาขยะถมด้วย ยังไม่เห็นทรุดเลยทำไมประเทศนี้แม่งสร้างถนนไอ้เหี้ยเดี๋ยวทรุดเดี๋ยวพังไงใช่ไหมครับคุณดูดิครับ บ้านเรือนที่เราอยู่เนี่ยเขาปูกระเบื้องเนี่ยเป็นพันแผ่นเนี่ย ยังปูเสมอกันได้ไอสัตว์มึงฝาท่อเดียวทำให้เสมอถนนไม่ได้เอาไม่ได้ถ้าผมเป็นผู้ว่ามึงรับรองได้ต้นไม้จะต้องเขียวชอุ่มถ้าต้นไม้ชนสายไฟมึงต้องรื้อสายไฟลอดต้นไม้ไม่ใช่มาพอต้นไม้ชนสายไฟตัดต้นไม้เย็ดไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไรกรุงเทพมันจะเขียวล่ะ พอไม่แตะต้นไม้ไฟก็ปล่อยให้มันแตะดิต้นไม้โตพร้อมกันเนี่ยพอชนสายไฟปุ๊บ ปล่อยแม่งชนพอชนปุ๊บเอาสายไฟออกลอดใต้ต้นไม้ต้นไม้ก็โตเคลื่อนข้ามสายไฟไปไอ้นี่แม่งต้นไม้ชนสายไฟเนี่ยก็ตัดตัดตัดเย็ดหัวกุดตลอดเวลาเด้ดังนั้นยกเลิกแค่นั้นผมยกเลิกไม่ได้ผมเป็นแค่ผู้ว่านั้นถนนก็ต้องสะอาดบ้านเมืองก็ต้องเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามใครจะทำอะไรผิดกฎไม่ได้มึงไม่ต้องขออนุญาตแล้วมึงทำไปเถอะถ้ามึงไม่รบกวนชาวบ้านมึงจะต่อจะเติมมึงทำไปเลยถ้าในเนื้อที่มึงมึงไม่ต้องมาขออนุญาตหรอกไอ้เหี้ยบ้านมึง ทำไปเลยทำยังไงก็ได้แต่มึงอย่ารบกวนชาวบ้านนั่นเองนี่มีระเบียบต้องขออนุญาตขออนุญาตแต่ขออนุญาตมึงกูก็เห็นบ้านเมืองวุ่นวายตลอดเวลาท้ายสุดไอ้การขออนุญาตกลายเป็นช่องทางหาแดกเจ้าหน้าที่ฉะนั้นกติกาหยุมหยิมผมไม่สนใจหรอก ผมสนใจแต่สาระถ้าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำไปเถอะครับถ้ามันเป็นสิทธิ์ของคุณก็ทำไปบ้านคุณ ถ้ามันทำแล้วมันไม่อันตราย มึงทำไปเถอะแต่ว่ามึงจะไปลุกล้ำพื้นที่สาธารณะไม่ได้นะ มึงทำอยู่ในบ้านมึงอะ บนถนนฟุตบาทกูห้ามตั้งถังขยะนะ มึงต้องไปตั้งในบ้านมึงนะ ฉะนั้นบนถนนจะไม่มีถังขยะเลยฉะนั้นคุณถือขยะมาในมือถ้าคุณทิ้งบนถนนปุ๊บปรับเลยห้าพันบาทถ้าใครไม่มีเงินชำระค่าปรับเคี่ยนแทนค่าเคี่ยนทีละร้อย ถ้าปรับพันบาทไม่มีเงินจ่ายใช่ไหมงั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นการเคี่ยนอ่าใช่ไหมพันหนึ่งก็สิบทีอ่ะฉะนั้นจะจนจะรวยไม่รู้นะ ถ้าจนแล้วยังเสือกไม่ระวังก็สมควรโดนใช่ไหมหวดแม่งก่อนนะส่วนคนรวยนะอนุญาตให้โบยครึ่งหนึ่งจ่ายตังค์ครึ่งหนึ่งอย่างน้อยมึงก็ต้องโดนโบย ใช่ไหมครับรวยมาจะใช้เงินฟาดไม่ได้ละ อ้าวถ้าคนรวยนะยินดีที่จะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งท้ายสุดโดนหมด ดูนี่ว่า ถนนแม่งสะอาดแน่กูเห็นไอ้พวกซ่าๆนะ เพื่อนฝูงผมหลายคนไอ้สัตว์อยู่เมืองไทยดูดบุหรี่จะทิ้งพื้นเหยียบ กูเห็นไปสิงคโปร์ไม่เห็นกล้าเนี่ยเออทำไมมึงไม่เห็นกล้าเหมือนเมืองไทยเลยอะเพื่อนผมบางคนสันดานเสียขับรถดูดบุหรี่ดีดออกนอกกระจกที่ไฟไหม้ถนนอะไรก็มึงเหี้ยอย่างนี้ไงแต่ทำไมมึงไปต่างประเทศกูไม่เห็นมึงกล้าเลยอะเฮ้ยทำไมไม่เห็นกูไปเห็นสิงคโปร์ไม่เห็นกล้าเลยผมยังไม่ยอมให้มีด่านตำรวจมาตั้งเกะกะถนนน่ะไม่มีด่านกรุงเทพจะปลอดด่านถ้าตำรวจจะตั้งด่านมึงขออนุญาตกูก่อนมาตั้งสุ่มสี่สุ่มห้ากูล่อเลยนะครับกูเป็นผู้ว่าไอ้สัสมึงจะมาตั้งด่านเหี้ยอะไร ชาวบ้านก็เดือดร้อนมาตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวพ่อมึงไงไอ้สัตว์มึงเป็นหมอเหรอผมจะไม่ยอมให้ใครละเมิดสิทธิของประชาชนและผมก็ไม่ยอมให้ประชาชนละเมิดสิทธิสาธารณะกรุงเทพกลายเป็นเมืองสวรรค์คนเราถ้าคิดจะทำมันทำได้หมดทุกปัญหาแก้ได้หมดนะครับแต่มึงกล้าหรือเปล่ารูปหน้าปะจมูกอันนี้กับเพื่อนอันนี้กับพวกอันนี้กับพี่อันนี้กับน้องมันก็เลยแก้ปัญหาไม่ได้ไงเพราะมีข้อยกเว้นไง ฉะนั้นวันนี้ เรื่องที่เป็นสาธารณะต้องไม่มีข้อยกเว้นทุกคนต้องเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ กรุงเทพมีกี่เขตต้องแข่งกันนะเขตไหนทำไม่ดีไม่ได้ย้ายนะครับให้ออกเพราะคนไม่ดีย้ายไปไหนมันก็ไม่ดีอ่ะจะย้ายไปทำเหี้ยเลยครับ จังหวัดที่เขาดีๆมึงย้ายไปเอาตัวเหี้ยไปก็ชิบหายใช่ไหมครับฉะนั้นขี้นะครับต้องกดลงชักโครกเท่านั้นไม่มีใครย้ายขี้ครับขี้ต้องกำจัดครับ ต้องกบฝังหรือไม่ก็ต้องกดลงชักโครกฉะนั้นไอ้ระบบการย้ายนี่ผมว่าเป็นปัญญาอ่อนมากนะไอ้เหี้ย คนนี้เหี้ยมึงจะย้ายไปไหนล่ะครับไหนบอกกูหน่อยดิครับมันต้องเอาออกดิครับคนนี้ข้าราชการแม่งเยอะไอ้เหี้ยไม่ต้องกลัว การให้พนักงานนะครับข้าราชการโดนไล่ออกเนี่ยมันทำให้เกิดขวัญกำลังใจของคนข้างล่างถ้าหัวหน้าเหี้ยๆยังอยู่นะข้างลูกล่างลูกน้องไม่มีกำลังจะทำงานแล้วครับใช่ไหมครับถ้าจะย้ายต้องย้ายเป็นตำแหน่งที่เลวร้ายไม่ใช่ไปย้ายในตำแหน่งที่เท่าเดิมครับคุณไม่มีผลงานนั้นคุณต้องถูกลดตำแหน่งลดบทบาทลดหน้าที่แล้วมันถึงจะกลัวเนี่ยไม่งั้นแม่งก็ย้ายไปไอ้คนที่ถูกไอ้นี่ย้ายมาอ้าวยิบหายกูทำอะไรผิดอ่ะทำไมเอาขี้มาทิ้งจังหวัดกูล่ะ ใช่ไหมเหมือนบางคนบอกเดี๋ยวย้ายลงสามจังหวัดชายแดนใต้ทุกวันนี้เขาก็ลำบากอยู่แล้วมึงจะเอาข้าราชการเหี้ยไปเขาเหรอด่าเฮตู่จตุพรไปด่าเขาเรื่องอะไรครับเขาทำอะไรผมนะครับ เขาไม่ได้เจ้าหน้าที่รัฐผมจะไปด่าเขาเรื่องอะไรครับคุณก็ปัญญาอ่อนนะผมจะวิจารณ์ว่าเจ้าหน้าที่รัฐคนที่กินเงินเดือนจากภาษีชาวบ้านธรรมดาจะไปด่าเขาได้ยังไงโดนฟ้องตายห่าดิครับผมเห็นคุณพิมพ์มาตลอดเลยด่าเขาเนี่ยผมจะมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหรอ แล้วเขาทำอะไรผม นะแยกแยะนะครับถ้าคุณอยากด่าคุณก็ด่าเองเนี่ยแล้วก็รับผิดชอบตัวเองทำไมต้องให้ผมด่าคุณเนี่ยเป็นคนที่แย่มากๆมาให้ผมไปด่าคนนู้นด่าคนนี้ สติคุณดีหรือเปล่าไปหาหมอบ้างนะถ้าคนที่เขากินเงินเดือนจากภาษีเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผมวิจารณ์ได้แต่คนที่ไม่ได้กินเงินจากภาษีจะไปด่าเขาเรื่องอะไรนะครับถ้าเขาทำผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไปจัดการเขาดีครับผมไม่ใช่เจ้าหน้าที่ฉะนั้นวันนี้นะครับหัดมีสมองครับที่นี่นะครับมันเป็นชมรมคนคุณภาพไม่ใช่ใครมาเลอะเทอะที่นี่นะเว้ยผมไม่สนใจหรอก F ทรง เอฟ ซี อ่ะนะไปบรรยาอ่อนที่อื่นนะครับผมไม่ได้แคร์หรอกใครจะฟังใครไม่ฟังก็ช่างแม่งครับเพราะกูพูดก็ไม่ได้ตังค์นี่หว่าเพียงแค่ว่าเอออยากเห็นสังคมนี้ดีขึ้น ถ้าใครบอกผมต้องทำตามทุกอย่างแล้วผมจะเป็นผู้นำทางสังคมได้ไงครับไอ้เรื่องที่มันไม่ดีผมก็ต้องไม่ทำเนี่ยครับอยู่ดีผมไปด่าเขาเนี่ย เขาทำอะไรผิดอ่ะแล้วผมมีสิทธิ์อะไรไปด่าเขาไม่ไม่มีกฎหมายข้อไหนให้อำนาจผมไปด่าใครได้มั่วซั่วนะครับแต่กฎหมายให้สิทธิ์ผมในการวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหน้าที่รัฐได้นะ นั้นฟังแล้วคิดใช้สมองเยอะๆอย่าใช้แต่นิ้วพิมพ์มาหลายรอบแล้วกูเห็นวนขึ้นมาเลยด่าหน่อยด่าตูแต่เขาทำอะไรคุณอ่ะคุณไม่พอใจเขาเรื่องอะไรนะลองบอกมาดิเงียบตอบไม่ได้กูหมั่นไส้ส่วนตัว แต่กูไม่กล้าด่ามันกูกลัวกูเลยต้องมายุให้มาร์คด่ามาร์คพิบูลกล้าด่าทุกคนครับ แต่ก็ต้องเลือกไม่ใช่ด่ามั่วผมไม่กลัวใครอยู่แล้วถ้าเขาผิดไม่สนอยู่แล้วแต่นี่เขาไม่ได้ผิดอะไรกับผม ถ้าเขาผิดต่อบ้านเมืองให้บ้านเมืองจัดการ ผมไม่ใช่ตำรวจนะครับวันนี้ฟังผมได้แง่คิดไหมผมเชื่อว่าคุณจะได้ฟังอะไรที่มันประหลาดประหลาดแต่ผมนี่แหละครับเพราะผมเป็นคนที่ความคิดไม่เหมือนชาวบ้านถ้าคิดเหมือนชาวบ้านบ้านเมืองก็เละเหมือนเดิมเพราะวันนี้คนที่คิดเละเทะมันเยอะมากประเทศนี้ผมจะต้องพยายามสร้างแนวคิดที่เป็นรุ่นใหม่แต่ผมก็บอกผมพูดให้คิดยังย้ำอยู่พูดให้คิดแต่ผมรู้ถ้าใครฟังผมแล้วคิดเขาจะรู้ว่าเขาควรจะต้องทำตัวยังไงผมไม่ต้องบอกเขาแล้วว่าต้องทำยังไงแต่พูดแล้วเขาเก็บไปคิดแต่ถ้าพูดให้เขาเชื่อนะผมก็จะกลายเป็นนะครับคนล้างสมองคนอีกมันไม่มีประโยชน์อะไร